สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเอาข่าวสารดีๆ มาอัปเดตกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Internet Free 2 กิกทุกวันนะครับจำนวน 60 กิกนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ที่ใช้ระบบ TruemoveH เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ ก็ง่ายๆเลยครับ เน็ต2กิกเนี่ยที่เราจะได้เนี่ยก็คือต้องให้เราล็อกอินผ่านตัว โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TrueID นะครับ หรือเราจะเข้าผ่าน search คำว่า TrueID ก็ได้ครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป ทีนี้ใครยังไม่มี Account ก็ ลอง ล็อกอินเข้าด้วยแอปพลิเคชัน TrueID หรือว่า ผ่านหน้าเว็บเราก็ register ดูนะครับ เบื้องต้นเนี่ยในคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำสำหรับผู้ที่ล็อกอินหรือมี Account TrueID เรียบร้อยแล้วก่อนนะครับ แต่ว่าสำหรับในคลิปหน้าแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะ กลับมาในการทำ รีวิววิธีการ Register TrueID App อีกครั้งนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ เอาเลยนะครับตัวอย่างนี้ก็คือตอนเนี้ยหลังจากที่เราล็อกอินเข้าตัว TrueID Account แล้วหรือว่าผ่าน TrueID App แล้วนะครับ จะสังเกตนะครับTrueID จะมีลักษณะเป็นไอคอนสีแดงๆนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราไปดูในหน้าแรกเลย เราจะเห็น ในส่วนของ ข้อเสนอพิเศษนะครับ อันนี้ผมใช้งานผ่านหน้าแอป อาจจะดูยากนิดนึงกดที่ Home ครับ เพื่อเป็นการยืนยันง่ายที่สุดนะครับ กดที่ Home เมื่อกด Home แล้ว ให้เราเลื่อนไปดูในส่วนของสิทธิพิเศษนะครับ สิทธิพิเศษ สิทธิพิเศษที่เป็น ฟรี ครับสิทธิพิเศษแล้วไปที่ฟรีนะครับ เราจะเห็น มี รายการมากมาย เราจะต้องมาเลือกนะครับ ต้องขออภัยด้วย ในหน้านี้หาไม่เจอจริงๆสักครู่นะครับกำลังดูอยู่ว่าไปที่ไหนอ๋อทีนี้ เราจะเข้าไปที่ จูยูก่อนสักครู่นะครับ จากนี้หน้าแอปโปรแกรมหายไป นี่ ดูหลายๆคอนเทนต์ก็จะมีให้เลือกนะครับ กิจกรรมต่างๆมากมายของ True นะครับ จริงๆแล้วเราไม่ ได้ใช้เครือข่าย TruemoveH เราก็สามารถมี Account TrueID ได้นะครับ แล้วก็ได้รับสิทธิ พิเศษ ต่างๆเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่เหมือนกับสิทธิของที่เป็นผ่าน TrueID นะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยผมก็พูดถึงเรื่องของสิทธิที่ได้เฉพาะ ผู้ที่ใช้ระบบ TruemoveH เท่านั้นนะครับ ครับ ต้องมีไปซ่อนที่ไหนแน่นอน นะครับ ครับในหน้านี้นะครับในหน้าแรกเลย เรากดที่ True Point นะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อวิ่งเข้าไป True Point แล้วเนี่ย เราจะเห็นรายการนะครับ นี่ให้แลกสิทธิ์อย่างตัวอย่างถ้าเกิดเรายังไม่ได้ล็อกอินเข้าระบบเราต้องล็อกอินเข้าระบบก่อนนะครับ ครับ ในหน้าตัวแอปพลิเคชันหรือใน ตัว หน้าแรกของ TrueID นะครับเราจะเห็น ลูกค้า TruemoveH กดรับสิทธิ์เน็ตฟรี2กิกได้ทุกวันก็กดได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อกดแล้วปุ๊บเมื่อเราที่สิทธิ์ในการเข้า เน็ตฟรี2กิก ระบบก็จะบอกนะครับว่าหมายเลขเราเป็นอะไรแล้วก็ เราได้สิทธิ์2กิกตามนี้แล้วนะครับก็อย่างไรก็ ขอให้สนุกกับคลิปนี้แล้วก็ได้สาระประโยชน์จาก สิ่งที่ผมมารีวิวนะครับยังไงฝากกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีคลิปอื่นๆผมจะได้มาแชร์ให้อีกนะครับขอให้มีความสุขนะครับสวัสดีครับ